ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรมาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุลักษณ์ของชาวราศีมิถุนก็คือดาวพุธนะครับการที่ดาวพุธของคุณนะครับโคจรไปอยู่ในภพเรือนของธนูซึ่งภพเรือนนี้เป็นภพเรือนของปัตตนิและก็ตำแหน่งของดาวพุธณตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งเป็นปละนะครับก็คือตำแหน่งที่เอาแน่เอานอนไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่ครับแต่เนื่องจากว่าอิทธิพลณตำแหน่งนี้ของดาวพุธนะครับติดตำแหน่งของอุดมเกณฑ์มาด้วยนั่นหมายความว่าครับยังมีตัวช่วยเข้ามาทำให้ตำแหน่งที่อ่อนแอนะครับก็มีความแข็งแรงเกิดขึ้นได้ครับเรียกได้ว่านะครับในช่วงต้นเดือนของคุณนั้นตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบกุมภาพันธ์ก่อนที่พุธจะย้ายเข้าไปมังกรชาวราศีมิถุนนะครับก็ยังมีจุดของการขับเคลื่อนชีวิตเป็นอย่างดีครับเพราะเนื่องจากว่าอิทธิพลของดาวพุธของคุณยังอยู่ร่วมกันกับดาวศุกร์นะครับซึ่งเป็นดาวคู่อสิทธิธาตุหรือคู่ธาตุน้ำอยู่ร่วมกันส่งเสริมกันเป็นอย่างดีมีจุดของการเกื้อกูลกันเป็นอย่างดีนั่นเองครับทำให้นะครับความราบรื่นของชาวราศีเมถุนในช่วงต้นเดือนก็เป็นไปในทิศทางด้านบวกเป็นอย่างดีครับแต่นะครับพอหลังจากวันที่สิบกุมภาพันธ์เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสองนาทีเมื่อพุธของคุณโยกจากธนูเข้าไปสู่ในเรือนของมังกรเรียกว่าเรือนนี้ของคุณนั้นนะครับเป็นเรือนของภพมรณะหรือเป็นภพเรือนที่อาจจะทำให้คุณนะครับมีจิตใจค่อนข้างที่จะจมดิ่งเกิดขึ้นได้หรือว่าหมดกำลังใจหรืออ่อนแอเกิดขึ้นนะครับในช่วงเวลานี้ของคุณนะครับจึงส่งผลทำให้นะครับช่วงจังหวะนี้ของชาวราศีมิถุนนะครับอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องราวของการเจ็บป่วยเพราะภพเรือนนี้เป็นภพเรือนมรณะภพเรือนของการเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้และแถมยังเจออิทธิพลของดาวเสาร์เข้ามาเบียดเบียนอีกด้วยเรียกได้ว่าครับยังมีความกดดันอึดอัดหรือเรียกว่าช่วงจังหวะหลังจากวันที่สิบกุมภาพันธ์อาจจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างกระตุ้นให้คุณอึดอัดหรือมีความทุกข์เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอาจจะมีลักษณะของการที่คุณอาจจะมีเรื่องไม่ค่อยสบายใจเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สิบกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการงานของชาวราศีเมถุนกันบ้างนะครับต้องบอกได้นะครับว่าแม้ว่าคุณอาจจะมีจุดของการอึดอัดหรือไม่ค่อยสบายใจแต่การงานของคุณก็ถือว่ายังลงตัวอยู่นะครับเพราะเนื่องจากว่านะครับอิทธิพลของดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานโคจรไปอยู่ในภพสุภะภพเรือนของความสำเร็จภพเรือนของการที่เจริญเติบโตนะครับนั่นหมายความว่าการงานของคุณก็ยังมีจุดของการเติบโตอยู่หรือการงานของคุณก็มีความคืบหน้าอยู่ถึงแม้ว่านะครับอาจจะมีอุปสรรคเข้ามาบ้างให้คุณต้องฝ่าฟันให้คุณต้องคิดให้คุณต้องเครียดแต่สุดท้ายนะครับปลายทางก็จะสามารถคลี่คลายปัญหาและก็ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันเรียกว่า การงานของคุณก็ยังลงตัว และก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ มีความก้าวหน้านะครับใครคาดหวังงานใหม่ก็จะมีโอกาสที่ดีๆเกิดขึ้นแต่อาจจะกดดันหน่อยนะครับจึงจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้นะครับจึงเรียกได้ว่านะครับการงานของคุณในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับก็ยังคงเป็นทิศทางด้านบวกอยู่นะครับให้คุณชาวราศีมิถุนยังมีความสำเร็จด้านการงานอยู่นั่นเองครับต่อมามาดูกันต่อในเรื่องการเงินของชาวราศีมิถุนกันบ้างนะครับต้องบอกได้เลยครับว่าการเงินของชาวราศีมิถุนนะครับถ้าดูจากอิทธิพลของดาวศุกร์ซึ่งถือว่านะครับเป็นดาวตัวแทนการเงินของคุณอีกหนึ่งดวงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการที่ดาวศุกร์ของคุณโคจรไปอยู่ในภพเรือนของปัตตนิจึงเรียกว่าคุณมีจุดของความสำเร็จก่อเกิดขึ้นอยู่นะครับนั่นหมายความว่าการเงินของคุณยังดำเนินไปได้อย่างดีเพราะเนื่องจากว่าดาวศุกร์ในตำแหน่งนี้ของคุณนั้นนะครับได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรหรือตำแหน่งที่แข็งแรงตำแหน่งที่เข้มแข็งตำแหน่งที่ส่งผลด้านบวกให้กับคุณเป็นอย่างดียังไม่พอนะครับดาวศุกร์นี้นะครับสำหรับชาวราศีมิถุนยังได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์อีกด้วยส่งผลลาภผลและก็มีโอกาสที่จะทำให้คุณมีความสำเร็จด้านการเงินเงินทองนะครับไหลมาเทมาหรือคาดหวังด้านการเงินก็จะมีรูปแบบของการเงินที่ประสบความสำเร็จก่อเกิดขึ้นมานั่นเองครับยิ่งดาวศุกร์ของคุณนะครับโคจรไปอยู่กับอังคารนะครับซึ่งถือว่าศุกร์กับอังคารเป็นคู่มิตรกันก็ยิ่งส่งผลที่ดีเพราะว่าอังคารก็มาจากภพลาภะลาภะเล็งลัคนานะครับอังคารเล็งลัคนาเรียกได้ว่านะครับมีความสำเร็จเกิดขึ้นอังคารกับศุกร์เป็นคู่มิตรกันเกื้อกูลกันลาภะอยู่กับการเงินนั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสได้โชคได้ลาภอันฟลุกๆเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ใครคาดหวังเกี่ยวกับโชคลาภลุ้นได้นะครับแต่ต้องลุ้นก่อนวันที่ยี่สิบสองเท่านั้นเพราะหลังจากยี่สิบสองลาภของคุณไม่มีแล้วนั่นเองครับลุ้นได้ยากแล้วนั่นเองเพราะว่าดาวศุกร์ของคุณในวันที่ยี่สิบสองครับกุมภาพันธ์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทียกจากภพเรือนของธนูเข้าไปสู่ในเรือนมังกรภพมรณะการเงินของคุณตกมรณะนั่นหมายความว่าครับมีจุดของการที่การเงินของคุณมีความล่อยหลอเกิดขึ้นมีรายจ่ายเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นความเสี่ยงของคุณนะครับหลังจากยี่สิบสองไม่ดีแล้วนั่นเองครับถ้าคิดจะทำอะไรเสี่ยงๆหรือลุ้นโชคก็ต้องลุ้นก่อนยี่สิบสองและก็การเงินของคุณก็จะดีก่อนยี่สิบสองนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องความรักของชาวราศีมิถุนกันบ้างนะครับสำหรับความรักของชาวราศีมิถุนต้องบอกว่ามันจะมีจุดของการที่คุณประสบความสำเร็จเกิดขึ้นอยู่นะครับเพราะเนื่องจากว่าอิทธิพลของดาวเจ้าเรือนความรักโคจรไปอยู่ในภพสุภะนั่นหมายความว่าครับคุณมีโอกาสที่ชีวิตของคุณนะครับเกี่ยวกับความรักจะมีการต่อยอดขึ้นมาจะมีเกณฑ์การที่พัฒนาความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะครับฉะนั้นเรียกได้ว่าความรักของคุณค่อนข้างลงตัวเลยทีเดียวครับแต่นะครับไออิทธิพลของดาวศุกร์ก่อนหน้านี้เขาเรียกว่าศุกร์เจ็ดแก่ลักษณ์นะครับอาจจะเป็นเรื่องของพินทุบาทเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าครับความรักของคุณอาจจะประสบความสำเร็จก็จริงแต่มันมีเรื่องให้คุณน้อยใจ หรือมีเรื่องให้คุณไม่เข้าใจเกิดขึ้นเกี่ยวกับชีวิตของคู่ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับส่วนใครนะครับที่ยังโสดอยู่นะครับต้องบอกว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้คุณก็จะมีโอกาสสละโสดเกิดขึ้นได้นะครับเพราะเนื่องจากว่าดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของปุตตะและถือว่าเป็นตัวแทนอีกหนึ่งดวงของความรักนะครับก็โคจรนะครับได้อยู่ทิศทางที่ดีครับแต่เรียกได้ว่าศุกร์เจ็ดก็ยังเป็นพิทุบาทถึงแม้ว่าจะดีครับมีโอกาสที่คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับใครสักคนแต่ก็มันจะเต็มไปด้วยความน้อยใจหรือเรียกได้ว่าอุปสรรคก่อนครับทำให้คุณน้อยอกน้อยใจแต่สุดท้ายก็สำเร็จเกิดขึ้นนั่นเองจึงเรียกได้ว่าครับในเดือนนี้ของชาวราศีเมถุนนั้นถึงแม้ความรักจะประสบความสำเร็จและก็มีความราบรื่นเกิดขึ้นแต่ก็อาจจะมีเรื่องราวให้คุณน้อยอกน้อยใจหรือไม่ค่อยสบายใจเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นได้ตามมานั่นเองครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีเมถุนในเดือนกุมภาพันธ์นะครับต้องบอกนะครับว่าในเดือนนี้ของคุณนั้นอาจจะมีอุปสรรคเข้ามาให้คุณต้องฝ่าฟันให้คุณต้องแก้ไขแต่สุดท้ายแล้วทุกๆอุปสรรคของคุณจะคลี่คลายและก็ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้นั่นเองครับการงานของคุณก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จแต่ก็ต้องฝ่าฟันกับอุปสรรคการเงินของคุณก็เช่นเดียวกันครับมีเกณฑ์การที่จะได้การเงินลู่ทางที่ดีๆเกิดขึ้นในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ยี่สิบสองความรักของคุณนะครับอุปสรรคเข้ามาให้คุณน้อยอกน้อยใจแต่ก็มีความพัฒนาความสัมพันธ์เกิดขึ้นและก็เติบโตขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันจึงเรียกได้ว่านะครับในเดือนนี้ของชาวราศีเมถุนแม้ว่าจะมีอุปสรรคเข้ามาบ้างแม้ว่าจะมีเรื่องราวให้คุณทุกข์บ้างแต่ภาพรวมของชีวิตของคุณในเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมที่ดีเลยทีเดียวครับแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับ นี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ